นี่เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ไข่เจียวเห็นไหม นี่เห็นไหม เหี้ยเหี้ยกระเด็นโดนหน้าไอสัตว์ ไฟแรงไปกระเด็นโดนหน้าเลย เจ็บจมูกเจ็บไอ้เหี้ยไข่ไหม เละแล้ว ไข่กระทะกูเละแล้ว พักกล้องแป๊บนึงนะเละแล้ว สิวมันขึ้นเม็ดหนึ่งเลยเห็นไหม เนี่ยหน้าโคตรใหญ่ <laughs> เซ็ตผมขึ้นไปเฉพาะเซี่ยงไฮ้อะ นี่เป็นไง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วท่อ ฉันว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเลยนะเมื่อกี้ยังไข่ไหม้อยู่เลย <laughs> เออตรงเนี้ยสวยกลางคืนฝั่งนี้กลางวันฝั่งนี้ สวยปะ เนี่ยเห็นว่าเริ่มสุกแล้ว อุ้ยเริ่มไหม้อุ้ยหล่นแล้ว เละเทะอุ้ยถูพื้นตลอดเลย พริกหล่นอุ้ยไข่หล่น เปลี่ยนมือครับ ถ้าจะไม่เก่งขนาดนี้ อันนี้อธิบายสั้นๆนะครับเป็นไข่เจียวนะครับโดยใส่ไข่ไก่เบอร์0 5ใบ หมูสับหน่อยนึงหมูสับติดมันแบบที่ใส่เครื่องที่มันเป็นเส้นๆนะครับแล้วก็มี red onion นะครับก็คือหัวหอมแดง ประมาณ3ลูกเล็ก small red onion 3 small red onion แล้วก็ chili ก็คือพริกนะครับ red chili 15 red chili 15 เม็ดนะครับแล้วก็มี โหระพาครับโหระพาภาษาอังกฤษคืออะไรไม่รู้เดี๋ยว search Google อีกทีหนึ่ง แล้วก็มีหมูสับแล้วก็ใส่น้ำปลา fish sauce น้ำมันหอยก็คือ oyster sauce แล้วก็พริกไทยคือ pepper It's a mix of everything in this omelet. I hope it's so delicious now. Oh, that's so hot. มาแล้วเป็นไงวะ โอ้มันมืดจริงๆเลย <laughs> ไปเปิดไฟหน่อยนะ เปิดไฟแล้วเป็นไง โอ้ยเจ็บเท้า ลองเปิดไฟสิ ดีขึ้นไหม เออดีขึ้นหน่อย <laughs> อยู่คนเดียวเลยนะในกล้อง อยู่คนเดียวเลยนะ อยู่คนเดียวเลยนะ มา ไม่ได้ทำตั้งนานแล้วข้าวไข่เจียว มาเป็นไง เซลฟี่หน่อย เนี่ยเขาสวยด้วยเป็นไง ชีวิตขาดพลังงาน <laughs> จับกล้องดีๆหน่อยนะ นะคะ ครบนิดนึง คือฉันอ่ะโอ้โหไม่ไหวว่ะ ข้อเสียของการเกิดมาตัวสูงก็คืออย่างเงี้ยแหละ ข้อดีก็คือหยิบอะไรง่ายนะแต่ข้อเสียคือเวลาตั้งกล้องถ่ายอะไรตัวเองต้องย่อ <laughs> ต้องย่อข้อเสียของการเกิดมาตัวสูงเนี่ยแหละ นะไว้ผมยาวก็ดีอย่างเงี้ยแหละ เสยตลอดปะ นะอิตาดา อันนี้เป็นข้าว ผสมวิตามินนะ ถ้าใครอยากให้โปรโมทก็ทักแชท IG มานะ Chakrit Keaw อ่ะขึ้นให้ใต้คลิป ไม่ใช่ใต้คลิปอ่ะใน description อ่ะทักมานะเดี๋ยวโปรโมทข้าวให้ อันนี้ไข่เจียว5ใบ โหระพาภาษาอังกฤษคืออะไรแป๊บหนึ่ง มาแล้ว โหระพาภาษาอังกฤษคือ basil รู้ละ ได้ศัพท์หนึ่งคำละเป็นไง ลืมอ่ะอีดาว มันอ่ะฉันว่ามันนะฉันมีเวลาไม่นาน ใส่กระเทียมลงไปด้วย กะจะทำเป็นผัดกะเพราเลย ผัดกะเพราไข่เจียวฮะใส่ทุกอย่างในไข่เจียวแล้วก็เทลงไป ไอ้นี่ฉีกแนว โอ้ยไม่ไหวปวด ข้อดีของการ มีแฟนเป็นเขียวคือเขียวตัวสูงเลยข้อเสียคือเขียวต้องมานั่งก้มเนี่ยถ้ามีแฟนผู้หญิงเขียวจะให้ผู้หญิงถ่ายให้ แต่ถ้าเกิดเขาเป็นยูทูบเบอร์เขียวจะถ่ายสลับให้เขาสลับกันนะ เขาเรียกช่วยกันทำมาหากิน อันนี้เป็นแฟนเป็นคนดังเหรอไม่ <laughs> หรืออยากมีแฟนเป็นหมอป่ะไม่ เดี๋ยวกูฆ่าตัวตาย <laughs> แล้วอยากมีแฟนเป็น อะไรคนจนมากๆป่ะไม่เดี๋ยวมันไถกูหมดตัว ไอ้เหี้ยเรื่องมากวะ เนี่ย มันเผ็ดเพราะใส่พริกไปถึง5 เม็ดมันเผ็ดมากเลยวะ จริงๆนะครับมันเผ็ดมากๆเลย จะบอกให้ฟังตอนหั่นเนี่ย ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะโอ้โหหั่นหัวหอมกว่าจะล้างหั่นกระเทียมหั่นหอมแดงหั่นกระเทียม หั่นหัวหอมหั่นพริก หั่นกระเทียมปอกกระเทียมหั่นโหระพาโอ้โหแต่ละอย่าง ต่อไข่จุดแก๊สถูพื้นล้างส้วม เช็ดพื้นดูยังเงาอยู่เลยเห็นป่ะ กว่าจะเสร็จแต่ละอย่าง มาดูใกล้ๆกันอ้าวสปอนเซอร์อาหารเข้าได้นะขอเป็น KFC โอเคเปล่า เออใช่เวลาทำอย่างเงี้ย ทุกคนเป็นหมดนะเวลาเด็ก20สมัยนี้เริ่มเป็นอย่าทำอย่างนี้นะมากนะ ไม่ใช่สิวสิวว่าเดี๋ยวมันก็ไป ดูนี่นะ เนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยจะมีเส้นๆเนี่ยจะบอกให้ฟังว่า สาวๆ22 23เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นแล้วเพราะงั้นอย่าเวลาทำหน้าเครียดอะเราจะมีเส้นหนึ่งอะ เส้นหนึ่งมันจะบีบเข้าใจปะเพราะงั้นอย่าทำหน้าเครียดมากจริงๆนะเพราะงั้นหัวเราะเหมือนคนบ้าไว้ <laughs> จะได้หน้าไม่แก่แบบเขียวโอเคปะ ตอนนี้เขียวอ่ะกำลังอยากมีแฟนใหม่ <laughs> โคตรเหี้ยเลย ชอบแบบไหนอ่ะบอกคนดูดิบอก FC ดิเดี๋ยวเผื่อเขาแบบแนะนำให้ ชอบแบบขาวๆหมวยๆตัวเล็กๆอายุน้อยๆเอาสักป.2 ป่ะ <laughs> นี่เป็นไง มีกระเทียมด้วย คอแห้งอ่ะอยู่น้ำอ่ะ แล้วทำน้ำมันโอ้ย น้ำมาแล้ว เออใช่จะหยิบอะไรให้ดูนะ สดชื่นน้ำเย็น ซื้อมาตั้งอาทิตย์กว่าแล้วนี่คือเมนูในอนาคตนะ มาม่าเกาหลีผัดไข่ รสไก่กระตุกกระตักกระตุกกระตุกกระตักไก่กระตุกกระตักกระตุกตักเป่าพุทป้า ไม่มีใครทำซีจี แม้แต่เขียวยังทำไม่เป็นเลยชอบไปเถอะ ไม่กล้าโยนกลัวเสียของ <laughs> นี่คือห้องแห่งการ ตัดต่อถ่ายคลิปเครียดดราม่า อีเครียดน้ำลาย ใส่เหล็กดัดฟัน เอาไว้ หรือว่าข้าววิตามินอ่ะข้าววิตามินมันจะเป็นแบบ มันจะเหมือนกับมันจะไม่เหมือนกับข้าวหงทองอ่ะมันจะแบบ บอกไงดีวะ มันจะร่วนๆหน่อยหนึ่ง แล้วมันก็จะ จืดแห้ง เพราะมันมีวิตามินอยู่ข้างใน เกี่ยวหรอวะเออใช่รู้สึกมันจืดๆรู้สึก เหมือนกินแล้วมีความขาวขึ้นมาในข้าว งงเนอะ <laughs> ไอ้นี่ไปดูไอจีผู้หญิงอะแล้วแบบชอบเด็กผู้หญิงที่เขาแบบทำตัวแบบนี่นะเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรรีวิวอย่างไรเงี้ยชอบอะไรแอปแบลอย่างเงี้ยชอบคนแอปแบลอะกูรู้นะเขียวกูรู้นะชอบเด็กแบบแบลแบลอะหน้าแบลแบลใช่ป่ะวันนี้เลยดีดาดิวันนี้มีความสุขโอ้โห แบบมีความรักครั้งใหม่โลกสดใสใช่ป่ะ ต่อไปเขียว นี่กินพริกเลยพริกก็หั่นเลยครับ ไม่ต้องตำหรอกเสียเวลา เลิกใช้ครกอ่ะโยนมันทิ้งไปเลย หั่นดีกว่าไม่ใช่แล้วนะ ครกมันล้างยากก็เลยโยนมันทิ้งไปเลย เหตุผลเดียวเลยครกมันล้างยากที่เขาบอก มีครกเท่ากับการเอาตัวรอดไม่นะไอ้เหี้ยโยนแม่งทิ้งแบบ <laughs> เปลืองน้ำด้วยโอ้ย พูดถึงเปลืองโอ้ยช่วงนี้ทำอะไรอย่าเปลืองมากนะ อุ้ยถ้าฉันได้เงินเดือนสัก100,000อ่ะโห ฉันฝันไปเลยว่าปี2024อ่ะเนี่ยเดือนพฤศจิกายน2023ฉันจะบอกให้ฟังนะ2024ฉันจะตั้งเป้าเลยเงินเดือนเท่าหมอจุฬา 70,000 นิดๆเอาแค่นี้พอเราตั้งแค่นี้พอเราหาได้ 70,000 แบบเหมือนมาตอนนี้ 20,000 มาแบบ ปั๊บปั๊บกำกำอ่ะคือกำแบบง่ายๆคือเอาสักตุลาของปีหน้าเอาสัก 70,000 ฉันเชื่อว่าฉันหาไม่ได้ถึง 70,000 หรอกแต่ว่าหาได้ แต่ฉันว่าฉันหาได้สัก ถ้าตั้งไว้ 70,000 แล้วหาได้สัก 30,000 นี่เก่งละจริงเพราะตอนนี้ก็กลับไปยูทูบเบอร์ละ คือฉันน่ะมานั่งคิดแล้วฉันยังไม่ได้พูดเลย ฉันอะมัวแต่มองว่าอะไรวะ ฉันจะเล่าให้ฟังปี2023เนี่ย ฉันน่ะมัวแต่มองว่าคนอื่นจะคิดยังไงคนอื่นจะชื่นชมยังไงคนอื่นจะว่าอะไรฉันอะจริงๆฉันอะมีช่วงหนึ่งที่ฉันคิดอย่างนี้จริงๆนะ มันเหมือนกับเป็นช่วงที่เราแบบดีฟดาวน์แล้วมันเครียด แล้วฉันเองก็ไม่รู้ว่า จะจัดการความเครียดยังไงช่วงนั้นเป็นช่วงที่เครียดมากช่วงนั้นอกหักด้วยก็เลยเครียดและจนถึงจุดหนึ่งฉันเลยคิดได้ว่าอะไรวะ เราลองเป้าหมายนะคือฉันเห็นเด็กที่เขาเรียนหมอมรังสิตอะ หมอมรังสิตนี่นะว่าเป็นหมอที่เข้าง่ายนะ ลูกบ้านไม่มีตังค์เรียนไม่ได้ ค่าเทอมปีละล้านกว่า <laughs> มึงก็คิดเอาแล้วกัน ทุกคนลองคิดตามฉันนะว่าอะไรวะ เฮ้ยคนที่เขาเป็นหมอเนี่ยเขาฉันดูคนที่เขาเป็นหมอ เขามีเป้าหมายชัดเจนนะ บางคนอยากเป็นหมอความงามบางคนอยากเป็นหมอกระดูก บางคนอยากเป็นหมอแบบแพทย์ชะลอวัย ชะลอวัยคือดูแลพวกให้แบบเหมือนแบบทำคลินิกเพื่อแบบชะลอวัยโดยเฉพาะเลยบางคนขอเป็นหมอโบท็อกซ์บางคนขอเป็นหมอทำนม บางคนขอเป็นหมอ รักษาแบบโรคทางปอดเลย โรคภูมิแพ้เพราะเป็นตั้งแต่เด็กก็เลยจะแก้ปัญหาในการศึกษาเองและเรียนรู้เองเพราะรู้ว่าการที่ทำอะไรเราต้องทำด้วยตัวเองบางคนฝันอยากจะทำจมูก ฉีดยาและทำจมูกด้วยตัวเอง เขามีเป้าหมายเขาไม่สนใจขี้ปากคนแล้วเขาก็ทำจนเขาทำได้บางคนจะเป็นหมอฟัน อยากนั่งในห้องการนั่งในห้องและทำฟันขูดหินปูน คือความฝันของหนูแบบอารมณ์ประมาณเนี้ยเข้าใจว่าบางคนอยากเป็นผู้กำกับเนี่ยการกำกับหนังดูแลดาราเนี่ย ทำหนังอะ ถ้าจะเป็นกำกับหนังต้องเขียนบทต้องมีชื่อเรา ถึงเป็นผู้หญิงก็ทำได้ต้องมีชื่อเราเราจะต้องเขียนบทเราต้องดูแลนักแสดงเอง เราจะเป็นหัวหน้าทีมหัวหน้ากอง ไม่ได้กองร้อยลูกเสือนะหมายถึงหัวหน้ากองถ่ายกองถ่ายไม่ใช่ขี้นะกองถ่ายละคร ต้องมีชื่อเรา เข้าใจปะ มันเลยกลายเป็นว่า เป้าหมายสำคัญกับกว่าต่อคนฉันก็เลยคิดว่าเป้าหมายเราคืออะไรฉันอยากพูดภาษาจีนใช่ ญี่ปุ่นก็ได้เกาหลีก็ดีอันนี้เราเอาทีละภาษา อันนั้นมันไม่รีบมากแต่แฉกดังใน YouTube เราต้องตั้งมั่นว่าเราต้องจริงจังกับ YouTube มากๆฉันเลยมานั่งคิดเอ้ยมันจริงเหรอเราต้องตั้งมั่นและจริงจังกับ YouTube ไอ้เหี้ยร้อนว่ะเออใช่มากๆเลย กินพริกเลย แล้วฉันก็มานั่งคิดอีกรอบว่าอะไรวะ เฮ้ย แล้วความรักอะจะเป็นไงวะคืออย่างนี้ความรักเว้ยจะบอกให้ฟังนะ ตอนนี้มีความรักครั้งใหม่หวานหวานแหววสดใสใช่ปะใช่ปะกูรู้นะมึงคิดอะไรไอ้กูรู้มึงคิดอะไรมึงอยากกินเด็กใช่ปะ กูรู้นะมึงคิดอะไรโอ้โหมึงยัง ไอ้แก แต่เอาจริงนะถ้าพูดจริงอะ เอาจริงนะถ้าพูดจริงนะเราอ่ะ เอ้ยของแบบเนี้ย ต่อให้วันเนี้ยเราพูดว่าใช่ โอ้จะบอกให้ฟังนะต่อให้เขียวมีแฟนนะแล้วเอามากกกันที่บ้านกินด้วยกันนอนด้วยกันแก้ผ้านอนมีอะไรกันตลอด3 ปีจนเขียวอายุ32นะเขียวจะบอกให้ฟังนะ ถึงจุดหนึ่งที่ไม่ใช่นะ เขาก็ไป จริงก็ดูอย่างแม่เพื่อนเขียวเนี่ยอีเขาอะ ทำไมอีเขามีลูก2 คนแล้วทำไมอีเขาถึงเลิกกับป้าของเพื่อนอะ ถึงเลิกกับอากูอะแล้วทำไมอีเขาถึงได้ผัวใหม่เป็นฝรั่งแล้วก็ไปอยู่ที่ประเทศเบลเยียมทำไมเพื่อนเขียวที่เรียนมหาลัยพ่อแม่เลิกกันเป็นลูกคนเดียวอยู่ดีได้ผัวเป็นฝรั่งเฉยแล้วพาไปอยู่อเมริกาไปอยู่บอสตัน จนตอนนี้น่าจะเรียนจบทำงานแล้วมีอนาคต ทำไมกัน แสดงว่าความรักก็ไม่ได้จบที่คำว่า งานแต่งงาน มันอาจจะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไร งานแต่งงานก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าความรักเราจะยั่งยืนเอาพูดจริงๆ ทำไมแต่งกัน ทำเหมือนรักกันมากอะแต่พออยู่ด้วยกันแล้วสัก3 ปีกลายเป็นเหมือนเราเบื่อกัน กูบอกมึงแล้วไงว่ามึงอะ ต้องเอาผ้าไปซักก็กูรู้แล้วอะว่ากูเอาผ้าไปซักมันกลายเป็นว่า เราไม่ได้รักเขาเหมือนวันแรก เราอยู่กันเพื่อ เหมือนเพื่อนอะบางคนก็คิดโอ๊ยมึงยุ่งอะไรอะก็กูอยู่เหมือนเพื่อนอะก็กูทำอย่างเงี้ยมันเรื่องของกูอะ อ่ะคู่กูไม่ใช่คู่มึงมึงยังหาใครไม่ได้เลย อ่ะพูดจริงมึงยุ่งอะไรกูอะอ่ะมันก็จริงของเขานะ แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะ ความรักมันแบบ นิมิตหมายของคน คนสองคน คนสองคนเขาจะรักกัน เหี้ยเกี่ยวเหี้ยอะไรไม่พูดไหนเหี้ยพักก่อน มาแล้วเหรอ ร้อนจริงจะหมดละแป๊บเดียวกินจะหมดละ กินทั้งครึ่งชั่วโมงอ่ะเลยว้าไปก่อนเนี่ยจะหมดละเอาให้หมดไปเลยป่ะ นะเทเลย เรามากินหมดไปพร้อมๆกัน จะเล่าให้ฟังนะ Premiere Pro กว่าจะซ่อมได้นะโอ้โหนั่งดู YouTube อ่ะ ดูทั้งวันอ่ะ นั่งดูอะ อะไรนะ export error export compilation แล้วก็นั่งดู YouTube แล้วก็นั่งทำตามกดตามกดตาม บางอันก็งงมันเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่แบบมันล้ำเกินเขียวอ่ะ ต้องยอมเลยแบบบางทีเรามีความสามารถจำกัดจริงๆมา อันนี้ช้อนแบบเกาหลีอะช้อนยาวๆ ปิดเกมแล้ว อร่อยปะ เผ็ดดิฉันรู้นะฉันรู้ว่านายเผ็ดนะ <laughs> ไม่ได้โมนะไปเติมข้าววิตามินอ่ะเติมตั้งสอง เติมตั้งสองรอบเลย เติมไปเติมมา3รอบละโหกินข้าวเยอะฮะ กินข้าวเยอะต้องออกกำลังกายเยอะนะจะกลับไปเพิ่มน้ำหนักละ คือสุขภาพช่วงนี้ไม่ดีเพราะกินข้าวน้อย จะกลับไปเพิ่มน้ำหนักให้มัน72เท่าเดิมแล้วก็ จะวิ่งเหมือนเดิมละจะได้ออกกำลังกายจะได้แข็งแรง จะได้มีแรงทำนู่นทำนี่ทำนั่น ช่วงร่างกายจะบอกให้ฟังสุขภาพดีต้องมาทำร่างกายที่ดีกินอาหารได้ดีนอนได้พอทำงานอย่าให้หนักมาก แบ่งเวลา แล้วมันต้องมาพร้อมกับจิตใจที่แบบผ่องใสอ่ะเข้าใจปะจิตใจที่ดีร่างกายที่ดีจิตใจที่ดี ต้องมาจากคนรอบข้างที่ดีคนรอบข้างที่ดีก็คือ เพื่อนมิตรสหายครอบครัวต้องดี เข้าใจปะ จิตใจดีเพื่อนดีงานดีชีวิตก็ยาวเข้าใจปะต่อให้อยู่กรุงเทพก็มีความสุขเข้าใจปะ แนะนำอยู่บ้านซะฝันไปเถอะ <laughs> สำหรับคนเมนูนี้นะ ฉันเองก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะนอกจากคำว่า แม่งใส่พริกเยอะไปหน่อย มันเผ็ดแบบเผ็ดไปหมดอ่ะโอ้โหนี่เหงื่อแบบ เหงื่อทั้งนั้นนะดูเหงื่อใกล้เดี๋ยว เนี่ยเหงื่อนะ เหงื่อมันออกแล้วมันดีต่อร่างกายไม่ได้เหงื่อออกนานละ ตาหวานหวานนะ ตาหวาน ขอสัก <laughs> เพื่อ What โอ้ย เนี่ยจะให้ดูใกล้ๆ เนี่ยมันก็เหมือนข้าวล่ะนะมันถ้าเปลี่ยนเป็นใบกะเพราอะ ใบกะเพราก็เป็นข้าวไข่เจียวกะเพราอันนี้คือข้าวไข่เจียวโหระพาพริก15เม็ดหอมแดงกระเทียม เทียมโอ้โหพริกโอ้โห แล้วก็ข้าววิตามินเข้าใจปะ ก้มต่อฉันน่ะชอบเวลาที่แบบจะบอกให้ฟังนะเวลาที่แบบผู้หญิงอะเขาตัวเล็กๆอะฉันน่ะตัวสูงเข้าใจปะ ผู้หญิงอะเขาตัวเล็กๆแล้ว รู้สึกฉันรู้สึกว่าแล้ว มันน่ารักดีอะฉันเห็นผู้หญิงอะพอสวยๆตัวเล็กๆนะมันดูน่ารักจริงๆนะเด็กๆขาวๆไม่หมวยตัวเล็กๆแล้วอิ่ม <laughs> มันน่ารัก มันน่ารักดีนะจริงๆแต่ถ้าแกอะ เปลี่ยนเรื่องเดียว <laughs> เปลี่ยนเรื่องเดียว เราอย่าพูดอะไรที่มันแบบเป็นเรื่อง ที่พูดยังไงมันก็ดูไม่ดีอยู่ดี <laughs> เออใช่ ทุกคนต้องทำงานเนอะอย่าไปเครียดเยอะเลยเออทุกคนรู้จักนี่ป่ะอันนี้เรื่องสุดท้ายละ รู้จักตำนานของญี่ปุ่นไหม ตำนานว่า ตำนาน เจ้าหญิงคางูยะเขาจะอยู่บนดวงจันทร์แล้วเขาก็จะมาเกิดที่โลกใช่ไหมแล้วเขาก็จะเจอเจ้าชายที่ญี่ปุ่นสมัยเอโดะและจากนั้นอ่ะเขาก็จะพบรัก พอเขารู้จักความรักเขาก็จะจากไปแล้วเขาก็จะทิ้งเพชรพลอยไปให้เป็นตำนานของญี่ปุ่นที่เขาสอนว่าให้เราอ่ะรู้จักทำความดี ดีกับคนที่ถูกต้องเพราะว่า ตอนคางูยะถูกไล่อ่ะตอนนั้นคนในหมู่บ้านก็จุดไฟไล่วิ่งอ่ะเหมือนในหนังเลยอ่ะ มันเป็นตำนานคางูยะก็คืออยากจะบอกว่า ก่อนเขากลับดวงจันทร์ก็อยากจะบอกนะ ว่า กลับไปทำไมวะโอ้มันไม่มีอะไรอยู่บนโลกดีกว่าเยอะเป็นฉันฉันไปอยู่ญี่ปุ่น เพราะ